สวัสดีครับ ท่าน ผู้สื่อข่าว แล้วก็ผู้ที่ติดตามชมจากทางบ้านนะครับ วันนี้เป็นการแถลงข่าวประจำวันที่วันพฤหัสที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผมมีอยู่ ห้า เรื่องด้วยกันนะครับ ที่อยากจะมาเรียนอัปเดตทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ผู้ที่ติดตามจากทางบ้าน เรื่องแรกนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ร่วมภารกิจนายกรัฐมนตรี เดินทางเยือนสปป.ลาวนะครับ อย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ สิบห้า และ สิบหก ตุลาคม คือเมื่อวานนี้และวันนี้นะครับ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ร่วมภารกิจของนายกรัฐมนตรีเยือน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอย่างเป็นทางการตามคำเชิญของนายสอนไซศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวนะครับ การเยือนครั้งนี้ถือเป็นการเยือนครั้งแรก อย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรีภายหลังดำรงตำแหน่ง และมีความสำคัญเป็นพิเศษเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต ระหว่างไทยกับสปป.ลาวนะครับ โดยนายกรัฐมนตรีได้พบหารือกับ นายกรัฐมนตรีสปป.ลาวนะครับ เพิ่งพบกันเมื่อสักครู่นี้เองตอน ศูนย์เก้าสี่ห้า น.นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจะพบกับจะเข้าเยี่ยมคารวะท่านทองลุนศรีสุฤทธิ์ประธานประเทศสปป.ลาวในเวลา สิบเอ็ด โมงนะครับ อีกครึ่งชั่วโมง เป้าหมายของการเยือนครั้งนี้ก็คือเพื่อการสานต่อความร่วมมือภายใต้หุ้นส่วนยุทธศาสตร์เพื่อการเจริญเติบโตและการพัฒนาที่ยั่งยืน และการวางวางรากฐานที่มั่นคงสำหรับความร่วมมือในอนาคต ประเด็นที่ทั้งสองฝ่ายให้ความสำคัญร่วมกันนะครับ ก็ได้แก่ปัญหาปัญหาการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ ปัญหาข้ามแดนต่างๆ การเสริมสร้างความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและความเชื่อมโยง รวมถึงการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของข่าวที่สองนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจะเดินทางเยือนสิงคโปร์อย่างเป็นทางการในห้วงการประชุม โครงการความร่วมมือระหว่างหน่วยราชการไทยและสิงคโปร์นะครับหรือที่เรียกว่า ซี เซป ครั้งที่ สิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม โดยในครั้งนี้ครับจัดขึ้นภายใต้หัวข้อ Partners in Progress Shaping a Green and Digital Future นะครับโดยท่านรัฐมนตรีจะร่วมกล่าวเปิดการประชุมกับดอกเตอร์วิเวียน บาลาคริชนันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสิงคโปร์นะครับระหว่างการเยือนครั้งนี้ ท่านรัฐมนตรีจะมีโอกาสเข้าเยี่ยมคารวะนายลอเรนซ์วองนะครับนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์รวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ทั้งนี้เนี่ยเพื่อเป็นการเตรียมการเยือน สิงคโปร์อย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรี ซึ่งการเยือนเนี่ยได้กำหนดไว้ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกนอกจากนี้นะครับรัฐมนตรีจะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวัน Business Lunch นะครับในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม เพื่อหารือและก็โน้มน้าวให้ภาคเอกชนสิงคโปร์เข้ามาขยายการลงทุนในไทยด้วย โดยสรุปนะครับขอเรียนเกี่ยวกับการประชุม ซี เซป ว่า ซี เซป เป็นนกลไกความร่วมมือภายใต้กรอบความร่วมมือเพื่อส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ ระหว่างไทยกับสิงคโปร์หรือ Singapore Thailand Enhanced Partnership เอส ที อี พี นะครับซึ่งตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และยังเป็นเวทีสำหรับข้าราชการพลเรือนของทั้งสองประเทศ ให้มีการ ปฏิสัมพันธ์กันเชิงลึก และต่อยอดความร่วมมือระหว่างทั้งสองฝ่าย ขอเรียนว่าสิงคโปร์เป็นประเทศเดียวที่ไทยมีความร่วมมือในลักษณะนี้นะครับ เรื่องที่สามนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบเจ็ด และการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องณกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือในห้วงสัปดาห์หน้าท่านรัฐมนตรี มีกำหนด กำหนดการสำคัญนะครับในการ ในกรอบความร่วมมือ สอง กรอบใหญ่นะครับ โดยในกรอบแรกเนี่ยจะเกิดขึ้นระหว่าง ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม เป็นการเดินทางเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน และร่วมภารกิจของนายกรัฐมนตรีในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบเจ็ด และการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียนะครับ การประชุมครั้งนี้ขับเคลื่อนแนวคิด หลักนะครับ Inclusivity and Sustainability ของการเป็นประธานอาเซียนของมาเลเซีย และติมอร์เลสเตก็จะเข้าร่วมการประชุมในฐานะประเทศสมาชิกอาเซียนเป็น ประชุมระดับผู้นำรวม สิบสาม รายการ โดยมีนายกรัฐมนตรีมาเลเซียท่านอันวาเป็นประธาน ซึ่งรวมถึงการประชุมสุดยอดอาเซียนแบบเต็มคณะและแบบไม่เป็นทางการหรือที่เรียกว่า retreat นะครับ การประชุมสุดยอดอาเซียนกับภาคีภายนอก แปด รายการ ได้แก่จีน ญี่ปุ่น สาธารณรัฐเกาหลี อินเดีย ออสเตรเลีย สหรัฐ นิวซีแลนด์ และสหประชาชาตินะครับ การประชุมสุดยอดอาเซียนบวก สาม คือจีน ญี่ปุ่น และสาธารณรัฐเกาหลี และการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกหรือ East Asia Summit อีกด้วยนะครับ ไทยจะเน้น สี่ ประเด็นหลักในการประชุมครั้งนี้นะครับ โดยการย้ำเป็นหุ้นส่วน การเป็นผู้เล่นที่มียุทธศาสตร์ของไทยในการผลักดันสันติภาพ ความเจริญรุ่งเรือง และการพัฒนานะครับ สี่ ประเด็นได้แก่ หนึ่ง นะครับ การส่งเสริมสันติภาพและเสถียรภาพผ่านการใช้กลไกที่อาเซียนมีบทบาทนำและสนับสนุนอาเซียน Centrality คือความเป็นศูนย์กลางของอาเซียนนะครับ